ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาด คิดถึงบาทบพิตรอดิศร โอ้ผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็น พระนิพพานปานประหนึ่งศีรษะขาด ด้วยไร้ญาติยากแค้นถึงแสนเข็ญ ทั้งโรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น ไม่เล็งเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพา จะสร้างพจน์อดสาส่งส่วนบุญถวาย ประพฤติฝ่ายสมถะทั้งวสา เป็นสิ่งของฉลองคุณมุลิกา ขอเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป สิ้นแผ่นดินสิ้นนามตามเสด็จ ต้องเที่ยวเตร็ดเตร่หาที่อาศัย แม้นกำเนิดเกิดชาติใดๆ ขอให้ได้เป็นข้าฝ่าธุลี สิ้นแผ่นดินขอให้สิ้นชีวิตบ้าง อย่ารู้ร้างบงกฎบทสี เหลืออาลัยใจตรมระทมทวี ทุกวันนี้ก็สั่งตายทรงกายมา สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ดิฉัน SompongNarkkham ช่องฟ้ากว้าง แชแนล ขอต้อนรับทุกท่านด้วยส่วนหนึ่งของบทกลอนนิราศจากนิราศภูเขาทอง เพื่อนำไปสู่การร่วมย้อนรำลึกถึงสุนทรภู่ มหากวีเอกแห่งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ จากความหมายในบทกลอนข้างต้นนี้ สุนทรภู่พรรณนาถึงความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และทำให้เห็นว่าสุนทรภู่ยังคงจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดมา อีกทั้งไม่เคยลืมความสุขที่ตนเองเคยได้รับจากพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จากเนื้อหาในบทกลอนที่ท่านถ่ายทอดมาทำให้รับรู้ได้ถึงความลำบากและความทุกข์อย่างสาหัสของผู้เขียน นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความโดดเดี่ยว ขาดญาติมิตรให้พึ่งพาในยามยากอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นกับมหากวีเอกของเรากันนะคะ ทำไมท่านถึงได้ทุกข์หนักอย่างนั้น ดิฉันจะขอนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวในอดีตแต่ละด้านของสุนทรภู่
ดังต่อไปนี้ค่ะ
ด้านชาติกำเนิด พระสุนทรโวหาร ซึ่งคนทั้งหลายเรียกกันว่าสุนทรภู่นั้น เกิดในรัชกาลที่หนึ่ง กรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อณวันจันทร์เดือนแปดขึ้นค่ำหนึ่ง ปีมะเมีย จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เวลาเช้า สองโมง ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า บิดาของสุนทรภู่เป็นชาวบ้านกร่ำ ในเขตอำเภอเมืองแกลง แขวงจังหวัดระยอง ฝ่ายมารดาเป็นชาวเมืองอื่น มาอยู่ด้วยกันในกรุงเทพ เกิดสุนทรภู่เมื่อสร้างกรุงรัตนโกสินทร์แล้วได้สี่ปี จากนั้นบิดากับมารดาหย่ากัน บิดากลับไปบวชอยู่ที่เมืองแกลง ฝ่ายมารดาได้สามีใหม่ มีลูกหญิงอีกสองคน แล้วได้เป็นนางนมพระธิดาในกรมพระราชวังหลัง สุนทรภู่จึงได้อยู่ที่พระราชวังหลังกับมารดา ด้านการศึกษา เด็กชายภู่เกิดและโตอยู่ทางด้านเหนือของวังหลัง ซึ่งเป็นสถานีรถไฟบางกอกน้อยในปัจจุบัน และได้เรียนหนังสือกับพระในสำนักชีปะขาว ซึ่งพระราชทานนามในรัชกาลที่สี่ว่า วัดศรีสุดาราม ด้านความรัก คู่สมรส และบุตรธิดา เมื่อสุนทรภู่อายุได้ ยี่สิบ ปี ได้ลอบรักใคร่กับสาวชาววังชื่อจัน จนถูกลงโทษ เมื่อพ้นโทษได้กลับไปหาบิดาที่บ้านกร่ำเมืองแกลง ต่อมาได้แต่งงานกับจัน แต่อยู่กันไม่นานก็เกิดละหองละแหงและหย่าร้างกัน สุนทรภู่มีบุตรกับนางจันหนึ่งคนชื่อพัด ท่านได้ภรรยาอีกหนึ่งคนชื่อนิ่ม เป็นชาวบางกรวย มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนชื่อตาบ ภรรยาที่ชื่อนิ่มนั้นพอมีบุตรได้ไม่ช้าก็ตาย เจ้าครอกข้างในจึงรับบุตรของสุนทรภู่ไปเลี้ยงไว้ในพระราชวังหลังทั้งสองคน ด้านอาชีพการงานและวิบากกรรม เมื่อรุ่นหนุ่มสุนทรภู่เป็นครูสอนหนังสืออยู่ที่วัดศรีสุดาราม และเคยเป็นเสมียนในระหว่างกรมพระคลังสวน แต่อุปนิสัยไม่ชอบทำการงานอย่างอื่นนอกจากแต่งบทกลอน จึงกลับมาอยู่ที่พระราชวังหลังอย่างเดิม จากนั้นในรัชสมัยรัชกาลที่สอง สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการเป็นกวีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงปรึกษาด้วยอีกคนหนึ่ง ทรงตั้งเป็นที่ขุนสุนทรโวหารในกรมพระอารักษ์ พระราชทานที่ให้ปลูกเรือนอยู่ที่ใต้ท่าช้าง และมีตำแหน่งเฝ้าเป็นนิจ แม้เวลาเสด็จประพาสก็โปรดให้ลงเรือพระที่นั่ง เป็นพนักงานอ่านเขียนในเวลาทรงพระราชนิพนธ์บทกลอน ในระหว่างรับราชการ สุนทรภู่ต้องโทษจำคุก เพราะถูกอุทธรณ์ว่าเมาสุราและทำร้ายญาติผู้ใหญ่ หลังจากนั้นก็พ้นโทษ เพราะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชนิพนธ์บทละครแล้วเกิดติดขัด ไม่มีผู้ใดจะต่อให้พอพระราชฤทัยได้ จึงมีรับสั่งให้ไปเบิกตัวสุนทรภู่มาจากคุก สุนทรภู่ต่อกลอนได้ดังพระราชประสงค์ ก็ทรงพระกรุณาโปรดให้พ้นโทษ กลับมารับราชการตามเดิม มาถึงปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โปรดให้สุนทรภู่เป็นครูสอนหนังสือถวายพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอาภรณ์ ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสวรรคต เมื่อแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนแปด ปีวอก พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด และพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงสืบราชสมบัติเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เฉลิมพระนามต่อมาว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านขุนสุนทรโวหารอารักษ์ก็ถูกถอดออกจากบรรดาศักดิ์ และถูกปลดออกจากราชการ คนทั้งหลายจึงเรียกกันว่าสุนทรภู่ ท่านสุนทรภู่มีความหวาดกลัวต่อพระราชอาญา จึงออกบวชเป็นพระภิกษุ โดยเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเคารพพระภิกษุสงฆ์มาก แม้กระนั้นก็คงจะยังเกรงกลัวราชภัยอยู่ พระภิกษุสุนทรภู่จึงหลบไปอยู่เสียตามหัวบ้านหัวเมืองต่างๆ เห็นจะราวสองสามปี ต่อมาลาสิกขาและถวายตัวอยู่กับพระองค์เจ้าลัคนานุคุณได้หนึ่งปี เมื่อเจ้านายสิ้นพระชนม์ สุนทรภู่ก็ขาดที่พึ่ง และได้รับความลำบากอย่างมาก ต้องลอยเรืออยู่และแต่งหนังสือขายเพื่อหาเลี้ยงชีวิต ต่อมาจึงได้รับพระอุปถัมภ์จากกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เปลี่ยนราชการอีกครั้ง สุนทรภู่เข้ารับราชการเป็นเจ้ากรมอาลักษณ์ฝ่ายพระราชวังบวร ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร คงใช้ราชทินนามตามที่ได้พระราชทานเมื่อรัชกาลที่สอง เวลานั้นสุนทรภู่อายุได้ หกสิบหก ปี สุนทรภู่ได้เป็นที่พระสุนทรโวหาร รับราชการอยู่ ห้า ปี ถึงแก่กรรมในรัชกาลที่สี่ เมื่อปีเถาะ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด มีอายุได้ เจ็ดสิบ ปี